ชื่อเล่นชื่อออมเล็ตครับ สิ่งที่ออมเจอคือออมเป็นทอมเหรอไม่เอา แล้วที่ออมโดนไล่ออกจากบางร้านมาเพราะออมเป็นทอมนะเขาเปรียบเราเหมือนเราเป็นสินค้าชนิดหนึ่ง ซึ่งขายได้เฉพาะกับคนบางกลุ่ม เป็นผู้หญิงไปเลยสิหรือเป็นผู้ชายไปเลย มันขายได้เจาะจงได้แน่นอน เขาบอกมาอย่างนี้ออมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อชีวิตฉันคือธุรกิจเหรอหรืออะไรเงี้ยออมก็แค่อยากให้รู้ว่า มันเป็นปมด้อยนะ แต่ออมก็อยากเอาปมด้อยเนี้ยเอาให้มันขึ้นไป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  เป็นแรงผลักดันตัวเอง
อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ที่ใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
เป็นจังไรน้องความหักเป็นจังไรน้องความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วนะหัวใจ สัญญาว่าสิมามันมาหมายแล้วมาที่ฝ่ายหรือฝ่าย